ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 18 ตรงกับศิลปะขอมแบบบายน เป็นศิลปะรูปแบบใหม่ที่แพร่กระจายอยู่ทั่วไปในดินแดนไทย รูปแบบทางสถาปัตยกรรมของศิลปะแบบบายนมีข้อสังเกตคือ ปราสาทก่อด้วยศิลาแลงฉาบปูน และปั้นปูนประดับภายนอก แต่วิธีการก่อสร้างไม่ดีนัก อาจเพราะเร่งรีบก่อสร้างและปัญหาเรื่องวัสดุทำให้ตัวปราสาทพังทลายได้ง่าย โบราณสถานศิลปะแบบบายนจัดเป็นพุทธสถานนิกายมหายาน โดยเฉพาะรูปแบบของปราสาทสามหลังที่สร้างอยู่บนฐานเดียวกัน พบหลายแห่ง เช่น พระปรางสามยอดจังหวัดลพบุรี ปราสาทวัดพระพายหลวงจังหวัดสุโขทัย สอดคล้องกับคติรัตนตรัยมหายานที่นิยมการบูชารูปเคารพสามองค์ คือพระพุทธรูปนาคปลกอยู่ตรงกลาง ด้านขวาของพระพุทธรูปคือพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร และด้านซ้ายคือนางปรัชญาปารมิตา กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย